สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพาทุกคนมาเที่ยว ที่วัดวังเดื่อหรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อย หรือ ชื่อเป็นทางการว่าวัดศรีอุทุมพร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภาคสี่ มีที่ดินในการตั้ง วัดจำนวนทั้งหมด สิบหก ไร่ สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวา สร้างขึ้นโดยพระครูจ้อย หรือว่าหลวงพ่อจ้อยนั่นแหละค่ะ วัดนี้มีชื่อเดิมว่าวัดวังเดื่อ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยมีพระครูจ้อยพระนักพัฒนาที่ได้รับการขนานนามว่า เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพเป็นผู้ปกครองวัด มาตั้งแต่แรกเริ่ม สิ่งก่อสร้างในวัดที่ สวยๆเนาะก็จะมีอุโบสถลอยฟ้าเป็นพระอุโบสถสองชั้นมีเสาร้อยต้น บริเวณประตูทางเข้าจะเป็นปูนปั้นรูปหนุมานกำลังอ้าปาก ภายในอุโบสถประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นเครื่องเบญจรงค์ และกระเบื้องสี ที่มีความงดงามแปลกตา ในส่วนของผนังและเพดานเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศรีอุทุมพรปฏิมากรรัตนมณี พระพุทธชินสีจำลองและหลวงพ่อ สุโขทัยสุขใจ พระมณฑปด้านหน้ามีซุ้มประตูและบันไดนาคทอดยาวขนาบด้วยเจดีย์ สีขาวสององค์มีการปั้นลวดลายพร้อมแกะสลักลวดลายอ่อนช้อยทั้งพญานาคช้างสามเศียร เทพที่ยืนเฝ้าบันไดทางเดินและยักษ์ที่เฝ้าประตูทางเข้า ภายในประดิษฐานพระพุทธชินสีเป็นพระประธานมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวที่เกี่ยวกับพุทธประวัติและมีสรีระสังขารของหลวงพ่อจ้อยให้กราบไหว้ มีหอพระหอเทพหอระฆังหอกลองเป็นเรือนไม้สักทั้งหลังแต่ส่วนเนี้ย ไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่า อยู่ระหว่างปรับปรุง เพื่อเตรียมงานในเดือนหน้าเดือนเมษาจะมีการ จัดงานสรงน้ำพระในวันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดถ้าพรจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็มีการเปลี่ยน จีวรให้หลวงพ่อจ้อยด้วย การเปลี่ยน จีวรเนี่ยจะทำในทุกๆสามปี คือสามปีจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งที่แล้วเมื่อสามปีก่อนพรก็ไปแล้ว แล้วก็ไป ถ่ายแต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายละเอียดเนาะ เราไปครั้งแรกตอนนั้นน่ะ รีบมันมัน พื้นที่มันเยอะมันกว้างก็เลยถ่ายไม่หมด ตั้งใจว่าไปรอบนี้จะถ่ายให้ให้ ให้ละเอียดให้มันทั้งหมดปรากฏว่าไม่ได้อยู่ดี เพราะพอลืมไปว่าเดือนเมษาเนี่ยเขาจะจัดงานทุกปีแหละจัดงานสงน้ำพระยิ่งปีนี้พิเศษด้วย ครบสามปีพอดีเขาจะ ทำการเปลี่ยน จีวรให้ให้หลวงพ่อ ส่วนภายในหอระฆังหอคองหอกลองหรือพระพุทธรูปหยกเขียวหุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์และองค์เทพต่างๆหอมีด เทพศาสตราวุธภายในมีมีดหมอที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีความยาวเก้าเมตรน้ำหนัก สามพัน กิโลกรัมใบมีดทำจากเหล็กกล้าส่วนด้ามมีดทำมาจากต้นตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปี ตามประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อจ้อย แต่เดิมโยมท่านและตัวท่านมีภูมิลำเนาถิ่นฐานอยู่บ้านดอนหวาย ตำบล พรางสองนาน อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โยมชายหญิงของท่านเห็นว่าที่ทำกินมันชักจะแคบเข้าทุกทีทำนาไม่พอ เลี้ยงลูกที่มีเพิ่มขึ้นชีวิตในโลกนี้คือการดิ้นรนคนส่วนมากของประเทศโดยเฉพาะชาวนาชาวไร่ ดิ้นรนเพียงเพื่อมีมีชีวิตอยู่ทุ่มเทเรี่ยวแรง หยาดเหงื่อแรงงานทุกหยด เพื่อความมีชีวิตของตนสมัยนั้นมีดินป่าไม้ยังรกร้างว่างเปล่าไม่ต้องยื้อแย่งกรรมสิทธิ์อะไรกัน ผู้คนพลเมืองยังมีน้อยดินดีเพราะป่าปกบ้านป่ารกเพราะเสือยังอยู่ มีที่มากมายใครมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่ก็มาหักล้างถางพงให้เป็นไร่นาเอาตามความสามารถของตน พอทำกินเลี้ยงลูกแล้วก็พอใจไม่ได้กำเริบ ไม่ได้เอ่อ เขาเรียกอะไร ต้องการฟุ้งเฟ้ออย่างกับคนสมัยนี้เอาเอาแค่พออยู่พอกิน เมื่อโยมพ่อโยมแม่ของของหลวงพ่อจ้อยเนี่ยได้ข่าวว่าทาง หนองกรดยังมี ที่ทาง ที่พอจะ มาหักร้างถางพงมา ตั้งรกรากที่นี่จึงไปปรึกษาชวนเพื่อนๆ จากถิ่นเดิมเอาพริกเอาเกลือเอาข้าวสารใส่โค เทียมเกวียนมา จอบเสียมเครื่องมือทำมาหากินพร้อมเดินทางรอนแรมค่ำไหนนอนนั่น ผ่านมาทางหนองขุยห้วยอีด่า เข้าทาง หนองกล้ำเข้าทางดอนเพชรโนนแดงข้ามแม่น้ำแคว บ้านตากแดดขึ้นบ้านวังหินดาดหนองกระทุ่มเรื่อยมา ทางรถเรียบวิ่งได้สบายบรือเดี๋ยวนี้มันมันไม่เหมือนทางสมัยก่อนเนาะก็คือนี้ คือประวัติประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อจ้อยที่ได้มาอยู่ที่นี่ ซึ่งครอบครัว หลวงพ่อจ้อยเนี่ยเป็นผู้บุกเบิก ดินแดนถิ่นนี้เป็นครั้งแรกตั้งหน้าหักร้างถางป่าอีกหลายปีจึงมีที่ดิน พอที่จะทำไร่ไถนา ได้เลี้ยงครอบครัวได้จากนั้นก็ไปชวนเพื่อนพ้องพี่น้องในถิ่นเดิมได้มาบุกเบิก ทำกินกันตามลำพัง จนขยายเป็นชุมชนขึ้น แล้วที่ที่เอามาสร้างวัดณปัจจุบันเนี้ย ก็เป็นที่ของโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อจ้อย ได้สละ ที่ของตัวเองเพื่อเป็น ที่พักของสงฆ์ตอนนั้นยังไม่เป็นวัดนะคะ หลวงพ่อจ้อยบวชเป็นพระแล้ว จึงได้สร้างพัฒนาขึ้นมาเป็นวัดแต่เดิมเป็นที่พักสงฆ์ ที่ ความเป็นมาที่ได้ชื่อว่าวัดศรีอุทุมพรเพราะว่ามีไม้มะเดื่ออยู่ตรงท่าน้ำ หน้าวัด ถ้าใครอยากรู้ก็ดูคลิปที่พรไปปล่อยปลาก็คือหน้าวัดวังเดื่อนี่แหละ ที่ได้ชื่อวังเดื่อเพราะมีต้นมะเดื่อใหญ่อยู่แต่ตอนนี้มัน มีแต่ตอละอยู่อยู่ในคลองหน้าวัดนี่แหละ และคำว่าศรีอุทุมพรก็คือชื่อ ชื่อของ ต้น ไอ้มะเดื่อเนี่ยไม้มะเดื่อเนี่ยชื่อชื่อเพราะเพราะเขาเป็นภาษาบาลีก็คือมะเดื่อหรือไม้อุทุมพรนั่นเอง แต่การให้ชื่อ เติมคำว่าศรีเข้าไป เลยกลายเป็นวัดศรีอุทุมพรจริงๆแค่อุทุมพรก็คือที่มาของต้นมะเดื่อไม้มะเดื่อ ตามประวัติเนี่ยหลวงพ่อจ้อยอุปสมบทเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่วัดดอนหวาย ตำบลพรางสองนาง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของโยมพ่อโยมแม่ของท่าน เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านได้จบการศึกษา ชั้นปีที่สี่ที่โรงเรียนวัดดอนหวาย อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สอบนักธรรมตรีได้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สอบนักธรรมโท ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา การเลื่อนหรือการแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในขณะที่หลวงพ่อได้ไปตั้งต้นธุดงค์ทางภาคเหนือลงมาตั้งแต่ เชียงใหม่ จนถึงนครปฐมระหว่างนั้นได้มีการศึกษาวิชาอาคมกับพระอาจารย์หลายรูปเช่นหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก อำเภอบางไพร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้ทำการเรียนวิชาการทำตะกรุดโทนผ้าประเจียดการทำน้ำมนต์เกี่ยวกับยันมหาอำนาจ หลังจากนั้นหลวงพ่อได้เดินทางไปเรียนวิชาต่อกับหลวงพ่อจาก วัดคลองจันทร์ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท โดยได้รับการเรียนวิชาการเขียนลบผง และมหามหาราชต่อจากนั้นได้เดินทางไปหาหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม อำเภอเมืองนครปฐม เพื่อได้ไปแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ต่างๆแก่กัน โดยหลวงพ่อได้เรียนวิชาคาถา ร้อยแปดหัวใจธาตุทั้งสี่ และหัวใจพระศาสดาต่างๆ หลวงพ่อยังได้ มีโอกาสเดินทางไปศึกษาวิชาอาคมกับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้ศึกษาวิชาทำการมีดหมอเลย มาสร้าง อาคาร มีดหมอที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าหลวงพ่อเดิมนั้น เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้น หลังจากเรียนอาคมแล้วก็ไปศึกษาต่อกับหลวงพ่ออินวัดกอหง ซึ่งวัดนี้ก็อยู่อยู่ในนครสวรรค์เหมือนกัน จริงๆประวัติท่านอะยาวเหยียดให้พอจำไม่หมดหรอกไปไปหลายครั้งแล้วแหละวัดเนี้ยแต่ว่าที่ถ่ายถ่ายคลิปจริงๆก็แค่แค่สองครั้งเนาะ ซึ่งบางส่วนบางส่วน พรก็ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าไปในช่วงที่เขา เหมือนก็ไปทำพิธี ก็เรียกพิธีอะไรอ่ะเหมือนสะเดาะเคราะห์ไปเจิมหน้าผากพอเห็นแต่ละคนเนี่ยออกมามีจุดขาวๆขาวๆแต้มตรงหน้าผาก เยอะมากหลังจากเขาไปทำพิธีเสร็จแล้วเขาก็จะลงมา ทำทานโดยการ ปล่อยปลาตามที่ ตัวเองไปไปทำมาประมาณนั้นแหละ